ไอ้นัทสองคนก็เมียมานั่ง
อ่ะ ครับ สวัสดีครับ นี่เจอใช่ไหมครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้าน Mitsubishi Electric นะครับ มีปัญหาไม่เย็น โซมิเตอร์สลิมนะครับ รุ่นอะไรเนี่ย เอ็ม ยู อะไรเนี่ย พอเห็นแล้วกัน ฮะวานเปิดแอร์เลยครับ MU-PG ซี หนึ่ง สาม วี ซี ขีด T หนึ่งนะครับ กระแส อ๋อที่ไหนนะ ด้านล่างกระแสอ๋อ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ โอเค อาการอ่า สตาร์ท สตาร์ทแล้วก็ตัด พัดลมหมุนนะครับ น้ำยาใช่ไหมใส่เกจวัดละน้ำยาอยู่ที่ ร้อย ห้าสิบสาม พี เอส ไอ ได้ โอเค คอมสตาร์ทไม่ออกนะครับ คอมเพรสเซอร์ อืม อืมกระแสกินอยู่ที่สิบเก้าแอมป์ แล้วก็ตัดไปนะครับ อ่ะรบกวนปิดปิดแอร์แล้วครับ ปิดแอร์ปิดเบรกเกอร์ไฟด้วยครับ ครับปิดครับไอคอมเพรสเซอร์สตาร์ทไม่ออกครับ ไม่เย็น โอเค ปิดเบรกเกอร์ไฟด้วยครับต้องรื้อแผงครับ เดี๋ยวขอรื้อแผงกันนะครับ อ่ะโอเคครับตัวนี้ก็แกะมาแล้วนะครับ อ่ะตัวนี้เอาปอกออกมากัน เดี๋ยวต้องมาวัดดูขดลวดนะครับตัวนี้ก็มีแม็กเงียบนะครับ ลักษณะเนี่ย ก็มีคาปาของพัดลมนะฮะรุ่นนี้สองไมโครสี่ร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ เอ ซี นะครับ อืม แล้วตัวนี้ก็มีคาปา cap run cap start นะครับ สี่สิบไมโครนะครับ กี่โวลต์เนี่ยห้าสิบทับหกสิบเฮิร์ตซ์ โวลต์ไม่มีบอกว่า อ๋อสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาขอถอดสายก่อนรุ่นนี้สีชมพูเป็น สตาร์ทนะครับ run นี่สีเทา ต่อกับน้ำเงินนะครับ ที่เข้า N นะครับตัวนู้น พอเห็นแล้วกัน โอเค ขอถอดสายแป๊บนึงครับ โอเคครับถอดมาแล้วเตรียมมัลติมิเตอร์มานะครับตั้ง หนึ่ง เค นะครับ สาย แดงดำนี่นะครับ วัดแล้วนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับปลาสี่สิบไมโคร โอเค ต่อไปเช็คโอห์ม กดลวดนะครับ zero ซะหน่อย ขาวๆแล้วนะ common เลยนะ common สีขาวเนี่ยนะ จับสายไว้ตรง กด run นะครับ โอเคกด run ขึ้นนะครับมีโอห์ม สี น้ำตาล ต่อไปสตาร์ท สีชมพูนะครับ โอเคก็มีโอห์มนะครับ พอดีไม่ zero โอห์มนะครับ ให้รู้ว่ามีโอห์มก็โอเคแล้ว ขาปลา แคปรันน่าจะเสีย โอเคเดี๋ยวช่างแมวดูอะไรที่รถก่อนนะครับ ลองใส่ดูกันรอดไม่รอด โอเคครับช่างแมวก็ ดูอะไรที่รถมาแล้วครับเป็น ตัวใหม่นะครับแต่โดนน้ำนะครับสี่สิบไมโคร ไซซุกิ สี่ร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยววัดให้ดูครับ โอเคตั้งมัลติมิเตอร์ หนึ่ง เค นะครับ แล้วก็วัดดู ครับขึ้นแล้วลงนะครับ สลับด้านนะครับ เปิดขึ้นแล้วลงโอเคเก็บบรรจุแล้วคลายบรรจุได้นะครับ โอเคขอประกอบเสียบแป๊บหนึ่งครับ ไม่สะดวกนะครับมือเดียว นัดฝายังค้ำเลยครับเนี่ย เปิดไม่ได้ชิดเกิน ครับผม เสียบไปแล้วนะครับ เผื่อใครต้องใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ปลอกล็อกนะครับ โอเคครับประกอบเรียบร้อยนะครับ ฝา ออก ออกดูกัน ลองเทสเปิดดูอีกทีนะครับ โอเคขอฝาชั่วคราวกัน รอดไม่รอดน่าจะรอดนะครับ สตาร์ทไม่ออก พัดลมทำงาน รอหน่วงสามนาทีนะ อ่ะนี่ครับตาแล้ว โอเคเสียงคอมดังตึ้งเลยนะ สตาร์ทออกแล้วนะครับ ห้าแอมป์ กระแส น้ำยาเริ่มดูดนะครับ ดูดลงก่อนนะครับ เออ อ่าแล้วก็ตีกลับขึ้นนะครับ อืม แล้วก็ลง อ่าลงมา กระแสอยู่ที่ สี่จุด ห้าศูนย์ รอดไม่รอดนะ โอเค อ่าเริ่มขึ้นนะครับ น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง อ่าน้ำยาอยู่ที่ สี่สิบเอง น้อยจัง อืม น้ำยาขาดด้วยหรือเปล่าเริ่มขึ้นแล้วครับรอแป๊บหนึ่ง อันนี้กระแสอยู่ที่ สี่แอมป์นะครับ ปล่อยก็ ร้อนไม่ทั่วแผงเท่าไหร่ สี่จุดสาม ท่อไม่ไกลเอ้ยท่อไกลอยู่นะ ไม่เกินสิบห้าเมตรนั่น อืมอ๋อเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ หกสิบแล้ว อ๋อความเย็นเพิ่มขึ้นนะครับ หกสิบ อ๋อไม่น่าขาดท่อท่อไกลนะท่อยาว ย้อนกลับช้าหน่อย กระแส สี่จุด เจ็ดศูนย์ แล้ว ไม่น่าเกินเพจนะครับเพจไม่เกินห้าแอมป์ โอเคไม่น่าขาด อ๋อเริ่มเริ่ม ความร้อนเริ่มทั่วแล้ว พอวิ่งไกลจะมาช้าหน่อยนะครับ โอเคน้ำยาเหลือดูดอยู่ที่เจ็ดสิบ พี เอส ไอ นะครับ น้ำยาไม่ขาดแน่นอนนะครับ กระแสอยู่ที่สี่จุด คือเห็นแปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ โอเคใช้ได้ครับตามเพจนะครับไม่เกินห้าแอมป์ น้ำยาก็โอเคเพราะว่าเป็นแอร์ตัวเล็กนะครับ โอเคใช้ได้ใช้ได้รอดรอด ใช่ไหมขอจบในทางการตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้าน MITSUBISHI ELECTRIC นะครับจะสรุปก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการที่ตรวจเช็คซ่อมนะครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงานช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ รอครับประกอบพิธี